ล่าสุดนะครับ สาวเขมรยังไม่ยอมหยุดครับ หาว่าครูเดวิดพูดภาษาอังกฤษไม่ถูกอีกนะครับ หาว่าตัวเองเก่งนะครับ เรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ทุกคน ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ
ฉันพูดภาษาของพวกเธอได้อะ เพราะว่าฉันเคยดูหนังของพวกเธอ อันนี้ยอมรับเลยนะว่าเคยดูหนัง แล้วก็พูดได้เลย ไม่ต้องเรียน แล้วก็ไม่ต้องไปทำงานที่นั่นด้วย แล้วมาสอนสำเนียงภาษาอังกฤษให้ฉัน ไม่ต้อง เพราะคนที่สอนอะยังพูดไม่ถูกอยู่เลย นี่แหละที่เขาเรียกว่าโง่ แต่อวดฉลาด
เอาละทุกคน นี่คือหนึ่งคลิปที่บอกว่าลั่นเลยนะครับ ต้องบอกว่าลั่นเลยกู <laughs> นะฮะ คือพี่ต้องขอแนะนำเปิดคลิปนี้แบบนี้ได้ไหมครับว่าตอนแรกเนี่ยพี่กะว่าพี่กูขอเรียกหยุดขำก่อนแป๊บนึงพี่กะว่าพี่เนี่ยจะไม่ทำคอนเทนต์เรื่องคนเนี้ยอีกแล้ว เพราะว่าพี่ก็สงสารเขาแหละว่าโอเคเขาก็คนทำคอนเทนต์แบบว่าพยายามดึงยอดวิวอยู่แล้วแต่เขาก็โดนด่าเยอะใช่ป่ะแต่ล่าสุดเนี่ยนี่คือครั้งแรกในชีวิตของพี่นะทุกคนที่พี่เจอคำว่ามึงเป็นคนกัมพูชา กูคือคนอเมริกัน แล้วกูยังพูดภาษาอังกฤษไม่ถูกอีกเหรอ
เพราะคนที่สอนอะยังพูดไม่ถูกอยู่เลย
เพราะฉะนั้นวันนี้ความเกรงใจของกูเนี่ยหายไปแล้วสำหรับมึงนะครับแล้วถ้าคุณเคยในประวัติศาสตร์ของคุณนั้นนะฮะพูดภาษาอังกฤษผิดหรือภาษาไทยผิดนั้นนะครับ คุณก็จะเจอพี่เนี่ยเข้าไปแก้ให้คุณอย่างแน่นอน
แล้วเรื่องภาษาอังกฤษของฉัน ฉันยอมรับว่าภาษาอังกฤษของฉันไม่ค่อยดี
ทำไมประโยคนี้ไม่ดูย้อนแย้งจังวะคนเนี่ยมาถามได้ปะเมื่อกี้คุณเพิ่งบอกมาใช่เหรอว่าภาษาอังกฤษของกู ซึ่งขออนุญาตเลยนะครับเป็นคนอเมริกันยังไม่ถูกต้องไม่ใช่เหรอ
เพราะคนที่สอนอะยังพูดไม่ถูกอยู่เลย อันนี้ฉันยอมรับว่าภาษาอังกฤษของฉันไม่ค่อยดี คนที่สอนอะยังพูดไม่ถูกอยู่เลย
คนอื่นงงเหมือนพี่ปะคือคนที่สอนไม่เก่งแต่คุณพูดไม่ได้ คุณเอาอะไรมาตัดสินคนที่สอนล่ะอ้าวสงสัยไหมฮะทุกคนพี่ก็สงสัยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับพี่ต้องบอกทุกคนก่อนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ได้เป็นคนที่เข้าข้างตัวเองนะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับวันนี้เราต้องให้คนไทยและประชากรไทยเนี่ยมาพูดตัดสินระหว่างมึงกับกูแล้วกันว่าใครสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เก่งกว่ากันและวิธีการวัดเนี่ยคือง่ายมากเลยครับน้องลองพูดตามพี่นะครับพี่จะโยนหนึ่งประโยคภาษาอังกฤษให้แล้วถ้าน้องมั่นใจมากนักในภาษาอังกฤษตัวเองนะครับน้องก็จะต้องสามารถพูดตามพี่ได้ง่าย ๆ เลยไปเลยนะครับ3 2 1 Betty bought a bit of butter but the bit of butter Betty bought was bitter ไปอีกรอบเลยนะครับ Betty bought a bit of butter but the bit of butter Betty bought was bitter พูดตามพี่เลยครับ
พูดได้เลย ไม่ต้องเรียน
อ้าวน้องไม่พูดทำไมบอกพูดได้ไม่ต้องเรียนน้องต้องพูดตามพี่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองก่อน
ไม่ต้องมาสอนภาษาของพวกเธอให้ฉัน
เอ้ายังไงวะเนี่ยพี่งงน้องแล้วนะ
เพราะคนที่สอนอะยังพูดไม่ถูกอยู่เลย
Dude, I'm literally American. I'm speaking with an American accent.
โง่ แต่อวดฉลาด
คือด่าพี่ด่าได้นะ แต่คุณออกเสียงถูกเถอะนะ โง่
โง่โง่โง่
เช่นเคยนะทุกคนพี่ขอสรุปคลิปนี้แบบนี้แล้วกันนะครับ คือพี่เป็นคนที่ไม่เคยดูถูกหรือต่อว่าภาษาอังกฤษของใครเลยนะครับแม้กระทั่งภาษาไทยก็ตามแต่วันนี้ครับถ้าคุณจะทำตัวแบบนี้พี่ต้องขอเนี่ยทำคลิปโต้ตอบแล้วกันตามนั้นคือจบ
นี่เลยนะครับ สาวเขมรอวดเก่งคิดว่าตัวเองฉลาดตัวเองพูดอังกฤษได้นะครับทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกๆคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ มาดูสาวเขมรนะครับ ออกมาโอ้อวดอีกแล้วนะครับ หาว่าครูเดวิดพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษไม่ถูกนะครับ ที่มาสอนเขมรนะครับ คนเขมรน่ะไม่เรียนก็พูดภาษาอังกฤษได้นะครับทุกคน โอ้โห นะครับ จะบอกว่าตัวเองเก่งมาจากไหนนะครับทุกคน หาว่าครูเดวิดนี่นะครับ ที่เขาพูดไม่ถูกนะครับ โอ้โห นะครับ ตัวเองก็ถูกทุกคำเลยนะครับ ที่หาว่านะครับ หาว่าคนนู้นคนนี้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่กลับไม่ดูตัวเองนะครับ พูดภาษาอังกฤษนั้นถูกไหมครับทุกคน โอ้โห นะครับ ครูเดวิดเลยออกมาเดือดนะครับทุกคน แต่ตอนแรกคิดว่าจะเกรงใจแล้วนะครับ พอเห็นสาวเขมรคนนี้นะครับ ออกมาว่าหาว่าครูเดวิดโง่ที่พูดภาษาอังกฤษนะครับทุกคน พูดภาษาอังกฤษไม่ถูก อ้างว่าตัวเองนั้นพูดถูก ตัวเองพูดเก่ง ตัวเองพูดได้นะครับทุกคน โอ้โห นะครับ เลยออกมาเดือดครูเดวิดนะครับ ครูเดวิดเห็นและอดใจไม่ไหวนะครับ ออกมาตอบโต้สาวเขมรคนนี้นะครับ คนเขมรไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษกลับพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ ตัวเองบอกนะครับ โอ้โห นะครับ แต่ทุกคนให้พิจารณาเอาแล้วกันนะครับ ว่าระหว่างครูเดวิดกับสาวเขมรอันไหนคนพูดถูกคนพูดผิดนะครับ แต่สาวเขมรเข้าข้างตัวเองจนเกินไปนะครับ หลงตัวเองเกินไปนะครับ หาว่าตัวเองนี่ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษ ไม่ได้เรียนภาษาไทย แต่กลับพูดได้นะครับทุกคน โอ้โห นะครับ ไม่มีใครสอนนะครับ ภาษาอังกฤษที่ตัวเองพูดคล่องแคล่วนะครับ โอ้โห นะครับ คิดว่าตัวเองเก่งนะครับ อวดเก่งใส่ครูเดวิดนะครับ หาว่าครูเดวิดพูดไม่ถูกนะครับ โอ้โห นะครับ ไม่กลับดูประโยคคำที่ตัวเองพูดนะครับทุกคน ตัวเองพูดนั้นถูกหรือผิดนะครับ ไม่พิจารณานะครับ ระหว่างคนที่พึ่งประโยคที่เขมรได้เรียนนะครับ หาว่าคนไทยทุกๆคน เห็นไหมคลิป ยังจำคลิปนั้นได้ไหมครับทุกคน คลิปที่สาวเขมรออกมาว่าหาคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งนะครับ ครูเดวิดเลยออกมาตอบโต้ ทีนี้ก็ออกมาตอบโต้ครูเดวิดอีกนะครับทุกคน หาว่าครูเดวิดโง่อีกนะครับทุกคน หาว่าครูเดวิดพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ สาวเขมรรายนี้นะครับทุกคน โอ้โห นะครับ ทุกคนคงพิจารณาได้นะครับ ว่าใครพูดเก่งใครพูดถูกนะครับ โอ้โห นะครับทุกคน สาวเขมรคนนี้อวดเก่งอีกนะครับทุกคน ขนาดเขาเป็นครูเป็นอาจารย์แล้วยังจะมาหาว่าเขาพูดผิดนะครับทุกคน กลับไม่ดูสารรูปตัวเองนะครับ ประโยคทุกคำกลับไม่ได้ทุกคำนะครับทุกคน หาว่าครูเดวิดนี่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับ โอ้โห พูดภาษาอังกฤษไม่ถูกนะครับทุกคน นะครับ ตอนแรกครูเดวิดเขาว่าจะเกรงใจแล้วนะครับ พอเห็นหลังๆมากลับออกมาตอบโต้ต่อว่าเขานะครับทุกคน ทีนี้ครูเดวิดก็เลยไม่เกรงใจนะครับ กับพฤติกรรมสาวเขมรคนนี้นะครับทุกคน โห นะครับ พี่ๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทุกคน ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ